สวัสดีเช้าๆกันค่ะแม่ๆนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะก่อน ค่ะก่อน มาดูเนื้อตัวตุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะทักทายแม่ๆช่วงเช้าๆกัน มาดูเนื้อตัวของนางนะคะเปื้อนไปด้วยดินเนื่องจากว่านอนกำลังตื่นกันค่ะ งอนอะไรคะคนสวย ไหนก็ดูแผลหน่อยสิคะ นี่คือเป็นแผลช่วงเช้าๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ แผลก็เริ่มเล็กลงบ้างแล้วแม่ๆนะคะ แต่ก็ยัง ลึกอยู่ ก็คือต้องใส่ยา ไม่บวมแล้วค่ะนะคะแต่ก็เล็กลงบ้างแล้วนะคะ ชนหัวแม่เนาะ ดูไม่ได้เลย ไหนคุณหมอมาดูหน่อยสิ นิ่งนิ่ง ดิ้นนะคะมีดิ้นอยู่นะคะแม่นะคะนี่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกระเพาะหรือว่าอะไรนะคะช่วงนี้ นั่น ไม่เล่นกับแม่แล้วเดินหนีแล้วนะคะเดินหนีไปแล้วตุ้ยนุ้ย นี่ค่ะนะคะที่นอนของนาง นอนจนเป็นรอยนะคะชอบมากชอบจริงๆ บรรยากาศเช้าๆนะคะ โอ้ ว่าไงเอ่ย ไม่ไม่มาทางนี้ดีกว่าเพราะยังทำความสะอาดอยู่ ใช่เหรอจ๊ะคนสวยดูตานะคะดูร่องรอยการนอน เดี๋ยวให้พ่อควาญทำความสะอาดกันก่อนค่ะนะคะ
สวัสดีครับ ต้นครับ
นี่จะไปไหนดีคะคนสวยวันนี้ ไปไหนเอ่ย อ๋อไปออกไปออกไปเหมือนเดิม อ๋อ ใบหน้า เต็มไปด้วยดิน เนื่องจากว่าหนูนอนทับค่ะ นี่คือช่วงเช้าๆนะคะท้องของนางช่วงเช้าๆกัน ที่ว่ายังไม่ได้ทานอะไรนะคะหนูเพิ่งตื่นค่ะแม่เมื่อคืนกินอิ่มไหมเอ่ย ดูทำหน้าทำตา เอ้ยแววตาช่างสดใสเหลือเกินอาปากกว้างๆก่อนกว้างๆอาปากรอ อมยิ้มยิ้มใส่แม่แม่ยิ้มให้ยิ้มให้เลยอุ้ย มีฟันกี่ซี่จ๊ะ มายิ้มแฉ่งทำไมเนาะนะคะแต่เช้าเลยนะคะยิ้มแฉ่ง ให้แม่แม่ถูกหวยรวยเบอร์กันนะตุ้ยนุ้ยวันนี้ ดู หน้าตาสดใสมากตุ้ยนุ้ยนะคะ ไหนมาดูท้องสินะคะที่เคยเล่าให้ฟังค่ะแม่แม่นะคะมี มีแบบกระเตื้องนะคะ มีแบบเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะถ้าช่วงเช้า
ดูข้างๆดูข้างๆสองข้างๆดูนะ
แต่ก็มีนะคะวันนี้ก็มีอยู่
อ๋อ สองบาท ท้องเขามีสองบาทอย่างนี้ อืมเดี๋ยวก่อน
สอง ท้องเขามีสองชั้นเหรอพ่อขวัญแบบไหนสองบัก
เฮ้ย ไปวะ ไอ้ยังไม่กิน ไป ไปวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยมองเห็นไหม เอาโค้งๆเลยนะ เจ้าของ จะใช้
จะปลูกต่อนะคะ
เวลา
รอบนี้ตุ้ยนุ้ย
สบายนะครับ
ต้นไม่อร่อยเหรอตุ้ยนุ้ยนะคะเก็บต้นไว้ก็ดีนะพ่อหนูช่วยพ่อหนูขอ
เอา
ขอไหมขอเอาอาปากรอเลยนะคะอาปากรอเลย ตั้งแต่ที่ว่าเอาดินมาลงนะคะพื้นไม่ค่อยไม่ค่อยเฉอะแฉะใช่ไหมพ่อควาญ ดินดินนี้นะคะแม่แม่นะคะเชื่อไหมนะคะว่าตั้งแต่ที่บ้านของเราเอามาลงนะคะมีคนติดต่ออยากได้เนาะพ่อควาญเนาะนะคะอยาก
สอบถาม
นะคะสอบถามเบอร์นะคะแต่ว่า
มีเบอร์โทรไหม
คือเราไปเห็นติดป้ายนะคะว่าอยู่ตรงไหน คนหาเบอร์ให้ไม่มีนะคะไม่เจอแล้วนะคะ มีหลายมีหลายคนเลยนะคะเขาบอกว่าใส่ดินนี้แล้วพื้นจะจะไม่ชื้นเนาะ
ไม่จำเสะ
ไม่ช้ำไม่แฉะเกินนะคะเวลาฝนตกมาก็เหมือนกับ แห้งเลยนะคะแห้งเลย
เพราะว่าดินทรายนี่ซับน้ำดี
ใช่นะคะดูนะคะอันนี้คือเป็นช่วงเช้านะคะ ตุ้ยนุ้ยก็ไม่ค่อยเล่นดินนะคะไม่ค่อยแบบว่าล้วงเตะดินเล่นเนาะทั้งวันแต่ว่าจะมีช่วงที่ว่าเวลาน้ำฝนนะคะฝนตก เขาก็จะ เขาก็จะเหมือนกับว่า
เจาะเล่น
เจาะเล่นนะคะแล้วก็ดีนะคะเหมือนกับเห็นน้ำนะคะกระเด็นเข้าอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะคะที่เล่นนะคะแต่เล่นไม่เยอะ ถ้าเป็นบางบ้านนะคะก็จะเป็นแบบเป็นหลุมนะคะหลุมกว้างนะคะซึ่งว่าทำให้เขานอนยากนะคะ
ไว้
อันนี้ดินอันนี้ดีมากนะคะดิน
ไว้
นะคะ
เอามาแฉะไหมแฉะแบบนี้เดี๋ยว โปะนิดเดียวก็หายแล้ว
ใช่นะคะ
ไว้
เดี๋ยวถ้ามี
โอ้ย
ถ้ามีงบอีกด้วยน้อยนะคะเดี๋ยวจะสั่งมาให้อีกนะคะเพื่อที่ว่าให้นางได้นอนฝั่งนู้นอีกค่ะนะคะจะได้ซับกันตอนนี้คือนะคะท่านอนของนางก็จะสับเป็น
โอ้ย
เป็นหันหัวเนาะพ่อขวัญคือสับข้างนะคะคือนอนเต็มทั้งสองข้างนะคะแม่ๆนะคะนี่จากร่องรอยที่เห็นก็คือสับทั้งสับได้ทั้งสองข้างนะคะ พออะไรหนูทำไมนะดูดูมีการถอย <laughs> งอนแล้ว
สังเกตเห็นได้ครับรอยนอนเนี่ย
ลอยนอนนะคะ
สังเกตเห็นได้ชัดเลย
หันหัวไปฝั่งนู้นบ้างนะคะแล้วก็หันหัวมาฝั่งนี้บ้างนะคะ เริ่มยุบแล้วตัวน้อย ดินตรงนี้เป็นดินที่ว่าจะเป็นดินทราย ปนกับ ปนกับดินร่วนเนาะพ่อขวัญก็เลยทำให้นะคะยังอยู่ได้ได้นานแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นดินทรายเลยนะคะกรณีที่ฝนสาดก็จะ ละลายนะ
ละลายไหลไปกับน้ำ
ละลายไหลไปกับน้ำมากกว่านะคะจริงๆแต่ก็ แต่ก็ดีนะคะนุ่มเหมือนกันนะคะ
ขึ้นอยู่กับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝนด้วยครับแรงไม่แรงนะครับ ฝนสาดหรือเปล่านะครับ
ดูนะคะอันนี้คือช่วงเช้าๆนะคะที่เราทำความสะอาดกันนะคะ ซาเล้งก็ห่างพวกว่านเอ้ย
เดี๋ยวเอาไป ใส่หญ้าแรงหญ้าด้านบนนะครับ
เอานะคะ
ครับตัวหญ้าที่ตัดตัดออกแล้วนะ
ก็คือเศษ เศษที่ตุ้ยนุ้ยไม่กินแล้วนะคะเราก็จะไปทำเป็นปุ๋ย เอาไว้
ไว้นะ
ริมๆนะคะริมๆ
ตามร่องนะครับแนว
ตามร่อง เพื่อที่ว่าจะได้ซึมซับน้ำไว้นะคะ โอ้โห สวยแล้วพ่อเร็วหน่อยพ่อหนูช่วยหนูช่วยนะคะยังไงก็ฝากเข้ามาติดตามนะเป็นกำลังใจกันเรื่อยๆนะคะฝากช่องน้อยๆนะช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กินยาอยู่